ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดนี้ค่ะโทนสีแดงนะคะ 300 ช่อค่ะ ชุดนี้เป็นงานส่งออกค่ะ เป็นออเดอร์งานต่อเนื่องเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับความไว้วางใจ ที่มีให้ดอกไม้กระดาษสารินลษามาโดยตลอดเลยนะคะ เป็นการสั่งออเดอร์ต่อเนื่องนะคะ ชุดนี้โทนสีแดง 300 ช่อค่ะ เป็นช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะสำหรับ ทั้งเจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ โทนสีแดงค่ะ สวยงามหรูหรามากๆเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โทนสีแดงสำหรับเจ้าบ่าวค่ะ ช่อนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ